ตอนที่ 1467 ใช่ เมื่อมองไปที่การจากไปของ Jiang Feng หัวใจของ Qin Qiong เต็มไปด้วยความขมขื่นเขารู้อารมณ์ของ Jiang Feng เมื่อเขาตัดสินใจบางอย่างแล้วนายบูจะไม่สามารถดึงเขากลับมาได้ แม้ว่ามันจะเป็นความตายข้าก็จะตายพร้อมกับฝ่าบาท Qin Qiong ตัดสินใจว่าในเมื่อ Jiang Feng จะไม่จากไปเขาก็จะไม่จากไปด้วยเมื่อ Jiang Feng กลับถึงบ้านก็มืดแล้ว นายทำบ้าอะไรทำไมฉันไม่เห็นนายเลยทั้งวันหลัวหยูเฟิงพูดอย่างไม่พอใจบนโซฟากงหลิงซานขยิบตาให้ Jiang Feng อย่างแรง แต่ Jiang Feng อยู่ในความงุนงงโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแม่เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นฉันถูกไล่ออกจากโรงพยาบาลเพราะขยะของคุณหลัวหยูเฟิงโกรธมากจนอยากจะตบหน้า Jiang Feng ปิดบูม อย่างไรก็ตามในวินาทีถัดมามีกลิ่นหอมจางๆและกองอี้อิงเก้ก็คว้ามือของลูโอยูเฟงโดยตรงแม่แม่พูดอะไรไม่ออกเหรอ มันน่าสมเพชนักหรือลูโอยูเฟงพูดอย่างโกรธเคืองทั้งหมดเป็น เพราะขยะชิ้นนี้ถ้าไม่ใช่เพราะเขาฉันคงไม่ถูกไล่ออก มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมดโดยไม่ต้องกังวลใจอีกต่อไปลูโอยูเฟงชี้ไปที่ Jiang Feng และดุเขา Jiang Feng อยู่ในความงุนงงโดยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นหลิงซานเกิดอะไรขึ้นกงหญิงเซี่ยก็พูดไม่ออกเช่นกันดังนั้นเธอจึงมองไปที่กงหลิงซานกองลิ่งชานถอนหายใจและเล่าเรื่องทั้งหมด ปรากฏว่า Jiang Feng ได้รุกรานเฮาจิวในจังหวัดทางตอนเหนือและเฮาจิวพร้อมคน 30,000 คนในชุดเกราะเต็มกำลังจะมาถึงที่ราบภาคกลาง ในเวลานั้นไม่เพียงแต่ Jiang Feng เท่านั้นที่จะตายแต่กองกำลังทั้งหมดและผู้คนที่เกี่ยวข้องกับ Jiang Feng จะไม่รอดดังนั้นในช่วง2 วันที่ผ่านมาชนชั้นสูงทั้งหมดของเซ็นทรัลเพลนจึงเข้าแถวอย่างเงียบๆเพื่อป้องกันตัวเองหัวหน้าโรงพยาบาลจึงไล่หลู่หยูเฟิงออกโดยตรงแม่นี่ไม่ควรเป็นคนโง่ของผู้บริหารโรงพยาบาลหรือทำไมคุณถึงโทษ Jiang Feng แทน กองอี้อิงเก้ดูทำอะไรไม่ถูกผู้นำเป็นคนโง่หรือฉันคิดว่าลูกสาวคุณมีไข้และสับสนใช่ไหมไม่ใช่ว่าขยะนี้เอาแต่ใจและยั่วยุปรมาจารย์ที่9แห่งจังหวัดเป่ย ผู้นำของเราจะทำเช่นนี้หรือไม่ขยะนี้จริงๆแสบตาและ น่าขยะแขยงอย่าเขาแต่เช้ามิฉะนั้นจะมีเขาในครอบครัวนี้แต่ไม่มีฉันและฉันก็ไม่มีเขาหลัวยู่เฟิงนั่งลงบนโซฟาโดยตรงและพูดอย่างเย็นชา ใช่รีบหย่ากับ Jiang Feng วายร้ายเขากล้าที่จะมีความสัมพันธ์กับลอร์ดจิวแห่งเบโปรวินเขาเป็นสิ่งที่น่ารังเกียจหากคุณไม่หย่าตอนนี้เราทุกคนจะต้องตายบนถนนใน2 วันลูโอยูเฟงเพิ่งพูดจบและ กอง ดงกูโอก็เดินไปในชุดศิลปะการต่อสู้ของเขาแม่และพ่อฉัน กงหญิงเซี่ยต้องการจะพูดอย่างอื่นแต่กงตงกัวขัดจังหวะโดยตรงหญิงเซี่ยตอนนี้เจ้ายังคุยกับถังขยะนี้อยู่หรือ อัญญประกาศคู่เขาไม่มีคุณสมบัติที่จะร้องขอความเมตตาจากเจ้าซ้ำแล้วซ้ำเล่าลูโอยูเฟงกลอกตาของ Jiang Feng และพูดว่าแม่คะคุณ กงหลิงซานต้องการจะพูดอะไรบางอย่างกับ Jiang Feng แต่เธอก็ถูกจ้องกลับทันทีด้วยการจ้องมองที่ดุร้ายของหลัวหยูเฟิง ใครก็ตามที่ต้องการขอร้องให้ทิ้งขยะนี้ตอนนี้จะต้องออกไปจากบ้านหลังนี้ไม่มีที่สำหรับเธอในบ้านหลังนี้อีกแล้วหลัวหยูเฟิงตะโกนด้วยความโกรธ เมื่อได้ยินเช่นนี้กองอี้อิงเก้พูดด้วยความโกรธแม่คุณกำลังไปไกลเกินไปเซนจูรี่เทียนเฉิงวิลล่าเป็นบ้านของ Jiang Feng แม้ว่าเราจะจากไปเราก็จะจากไปลูโอยูเฟงเย้ยหยัน เขาเป็นลูกชายแบบดอทูดอเขย5 ปีบ้านนี้เป็นสินน้ำใจยังเป็นของเขาอยู่ไหน หยุดเถียงแม่คุณต้องการเป็นผู้อำนวยการของโรงพยาบาลประชาชนแห่งแรกของเมืองจงหยวนหรือไม่ ฉันสามารถให้คุณเข้ารับตำแหน่งได้จากนี้ไปคุณจะต้องเป็นผู้ตัดสินขั้นสุดท้ายกับโรงพยาบาลทั้งหมด Jiang Feng ตบค้องไหล่ที่มีกลิ่นหอมของอี้อิงเก้มีรอยยิ้มเล็กน้อยที่มุมปากของเขาและเขามองไปที่ลูโอยูเฟงอะไร คุณต้องการเป็นคณบดีของ First People's Hospital of จงยวนซิตี้หรือไม่ เมื่อได้ยินเช่นนี้ผู้ชมก็เงียบและเงียบสนิทวินาทีต่อมาเสียงหัวเราะท้องแข็งของหลัวหยูเฟิงทำให้ทุกอย่างพังทลายลงทันที ไอ้สารเลวคุณต้องการให้ฉันหัวเราะจนตายเพื่อที่คุณจะได้รับเงินมดของฉันเป็นมรดกหรือไม่เอาละฟังให้ดีถ้าคุณไม่สามารถให้ฉันได้คณบดี ของโรงพยาบาลแห่งสุดท้ายแค่กระโดดลงมาจากตึกที่สูงที่สุดของ First People's Hospital เพื่อฉันกล้าพนันไหม ตอนที่ 1468 กาหาก Jiang Feng ไม่สามารถปล่อยให้ลูโอยูเฟงเป็นคณบดีของ First People's Hospital of จงยวน City คุณจะกระโดดตึกที่สูงที่สุดของ First People's Hospital หรือไม่ เมื่อได้ยินคำพูดเหล่านี้ทุกคนในห้องก็เงียบลงและดวงตาของพวกเขาก็สอดประสานกับ Jiang Feng ต้องใช้พลังงานมากแค่ไหนในการเป็นคณบดีโรงพยาบาลประชาชนแห่งแรกของเมืองตงหยวน Jiang Feng คุณก็มีค่าพอเหมือนกัน กงตงกัวขมวดคิ้วหากหลัวหยูเฟิงได้รับการคืนตำแหน่งอย่างเป็นทางการเขาจะกลับไปเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล First People's Hospital ไม่เป็นไร ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่ลูโอยูเฟงไม่เพียงแต่จะกลับมาที่โรงพยาบาลแต่ยังต้องเปลี่ยนผู้อำนวยการคนปัจจุบันและขึ้นเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาล First People's นี่มันเกินจริงเกินไป เป็นไปไม่ได้เลยที่จะบรรลุอย่างไรก็ตามลูโอยูเฟงยังไม่มีคุณสมบัติเพียงพอและลิวเนงคณบดีคนปัจจุบันเพิ่งเข้ารับตำแหน่งและมีเวลาไม่มากนักไม่สามารถแทนที่ได้ในขณะนี้ ดังนั้นในสายตาของกองดงกูโอ Jiang Feng ก็แค่พูดเรื่องไร้สาระไม่มีความเป็นไปได้เลยใช่ Jiang Feng สิ่งที่คุณพูดเกินจริงเกินไปเป็นไปไม่ได้ที่แม่ของฉันจะเป็นคณบดี กองอี้อิงเก้มองไปที่ Jiang Feng อย่างประหม่าท้ายที่สุดแล้วการเดิมพันนั้นหนักเกินไปหากสำเร็จก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าล้มเหลวด้วยบุคลิกของหลัวหยูเฟิงทำให้ Jiang Feng ต้องถูกบังคับให้กระโดดลงจากตึก ถ้าไม่ได้ผลคนก็ตาย ลูโอยูเฟงพูดอย่างดูถูกเหยียดหยาม มันเป็นแค่ลูกชายที่ถูกทิ้งร้างของตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิคุณคิดว่าคุณเป็นใหญ่จริงๆหรืออย่างโง่ตระกูลหยางในเมืองหลวงของจักรวรรดิไม่ต้องการคุณอีกต่อไป Jiang Feng กล่าวอย่างเฉยเมย เป็นแค่ผู้อำนวยการโรงพยาบาล สามารถทำได้ Jiang Feng จะเข้ารับตำแหน่งแพเลสลองเมนอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้กองกำลังพิเศษและร่างใหญ่ยักษ์ที่อยู่เบื้องหลังก็ปรากฏตัวขึ้นทีละคน หลอดมังกรกึ่งมังกรผู้สง่างามและไม่มีใครเทียบได้จัดให้หลัวหยูเฟิงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลมันยากแค่ไหน นั่นหมายความว่าคุณต้องการเดิมพันกับฉัน หลัวหยูเฟิงพูดตกลง3 วันถ้าทำไม่ได้ภายใน3 วันก็โดดตึกสูงสุดของโรงพยาบาลมาให้ฉันสิแล้วถ้าฉันเสร็จหรือยัง Jiang Feng ชำเลืองมองไปด้านข้างที่ลูโอยูเฟง เช่นนั้นข้าจะถือว่าเจ้าเป็นลูกเขยของข้าหลัวหยูเฟิงกัดฟันหนึ่งคำจากสุภาพบุรุษ แซ่ครั้งเดียวในที่สุดการเดิมพันก็เกิดขึ้น Jiang Feng หันกลับและเดินเข้าไปในห้องนอน กองอี้อิงเก้ถอนหายใจ Jiang Feng ทำไมคุณโง่จังตอนนี้เฮาจิวในจังหวัดทางตอนเหนือกำลังนำคน 30,000 คนมาที่เซ็นทรัลเพลนเรียกหัวหน้าของคุณ Jiang Feng ยิ้มเล็กน้อยสิ่งนี้เกี่ยวข้องกับฉัน อย่างไร คน 3,000 คนทำให้ที่ราบภาคกลางตกตะลึงใครกล้ายืนเคียงข้างคุณในชนชั้นสูงของที่ราบภาคกลางตอนนี้ แม้ว่าคุณจะรู้จักผู้อาวุโสทาง Sect Elder ทางในต่างประเทศพวกเขาจะไม่ไว้หน้าคุณกองอี้อิงเก้ มองทำอะไรไม่ถูกและสิ้นหวัง Jiang Feng ถอดเสื้อโค้ทของเขาและพูดว่าเท่าที่ฉันรู้ผู้อาวุโสทางยังทรงพลังมาก กองอี้อิงเก้รู้สึกกังวลมากขึ้น Jiang Feng ทำไมคุณไม่เข้าใจผู้อาวุโสทางกับคุณเป็นเพื่อนเก่าแต่มีหลายครั้งที่ใช่ นอกจากนี้เพราะเฮาจิวสังคมชั้นสูงทั้งหมดในเซ็นทรัลเพลนซิตี้ หลีกเลี่ยงคุณแม้ว่าเมื่อทางจะอยู่ที่นั่นพวกเขาอาจไม่ยอมพบหน้าเขา ท้ายที่สุดแล้วทางเซ็กคือในต่างประเทศกอง อีอิงเก้ฉันรู้สึกจริงๆว่า Jiang Feng มีสถานะและอำนาจในปัจจุบันของเขา ทั้งหมดนี้เป็นเพราะคนรู้จักของทาง Sect Elder ทางในต่างประเทศสาวโง่ไม่ต้องกลัวฝูงไก่และสุนัขสามีของคุณสามารถทำลายได้ ด้วยการดีดนิ้วของฉัน เจียงเฟิงเกาจมูกของกงหญิงเซี่ยชงเบาๆคุณเป็นก้อนเนื้อเอมหึ่งฉันไม่สนใจคุณกองอี้อิงเก้สะบัดมือของเจียงเฟิงหันหลังและออกจากห้องนอน คุณจะรู้พลังงานของฉันได้อย่างไรในความคิดของฉันคนเพียง 30,000 คนก็ไม่มีประโยชน์อะไรเจียงเฟิงถอนหายใจในใจตอนนี้เขายังไม่ได้ครอบครองแพเลสลองเมนอย่างเป็นทางการ วิถีจิตอันสูงสุดยังไม่บรรลุผลเต็มที่ บทที่ 1469 ในเวลานี้เจ้าห้ามเปิดเผยตัวตนมิฉะนั้นครอบครัวของกองอี้อิงเก้จะมีส่วนเกี่ยวข้องกับเขาหญิงเซี่ยไม่ต้องกังวลเดี๋ยว รอจนกว่า Supreme Dragon Sect Supreme ของฉันจะประสบความสำเร็จอย่างยิ่งใหญ่และฉันจะเข้ายึดครอง Dragon Sect โดยสมบูรณ์ฉันจะพาคุณไปครองโลกและทำให้เธอเป็นผู้หญิงที่มีความสุขที่สุดในโลก หลงเถิงแมนชั่นห้องโดยสารโอเชงกองตีอานลองลองซิงเช่นกองกีอังเกียนและคนอื่นๆมารวมตัวกันบูมประตูปิดดังปัง กองตีอานลองลุกขึ้นอย่างรวดเร็วและเปิดประตูเพียงเพื่อที่จะเห็นหยางเวนบินซึ่งสวมชุดสูทแฮนด์เมดล่าสุดของอามานี่กำลังก้าวไปข้างหน้ากองตีอานลองรีบพูดว่ายังมาสเตอร์หยางไม่มีข่าวจากมาสเตอร์จิวหรือไม่ ลองซิงเช่นและคนอื่นๆก็มองไปที่หยางเวนบินเช่นกันเมื่อพวกเขาได้ยินสิ่งนี้ หยางเวนบินพยักหน้ายังไม่มีข่าวแต่น่าจะเร็วๆนี้ อัญญประกาศคู่นายน้อยหยางฉันได้บังคับให้ชนชั้นสูงของเซ็นทรัลเพลนเข้าแถวตอนนี้ยกเว้นตระกูลเย่จินชิฮาวแวงเทียนบ้าจางเจิ้นและคนอื่นๆพวกเขายังคงยืนหยัดอย่างมั่นคงในแนวเดียวกับเจียงเฟิง ตระกูลขุนนางและบุคคลสำคัญอื่นๆได้ก้มศีรษะให้เราแล้วและแม้แต่ลิวเนงผู้อำนวยการโรงพยาบาลเซ็นทรัลเพลนเฟิร์สพีเพิลส์ฮอสพิทอล บังคับให้ลูโอยูเฟงขับไล่กองกีอังเกียนหัวเราะลูโอยูเฟงเป็นแม่ยายของเจียงเฟิงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลด้วยตอนนี้เธอถูกไล่ออกเธอจะต้องโกรธเจียงเฟิงอย่างแน่นอนชีวิตในครอบครัวของเจียงเฟิงนั้นไม่ง่ายอย่างแน่นอนมีอีกไหม หยางเวนบินกล่าวต่อหลังจากพยักหน้าด้วยความพึงพอใจรายงานคุณหยาง นอกจากนี้เรายังขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องปิดโรงยิมศิลปะป้องกันตัวของพ่อตาของเจียงเฟิงด้วยหลงซิงเฉินเย้ยหยัน ลูโอยูเฟงเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแต่ตอนนี้ถูกไล่ออกโรงยิมศิลปะการต่อสู้ของกองดงกูโอก็ถูกปิดเช่นกันคู่สามีภรรยาเก่าต้องต่อสู้กับเจียงเฟิงอย่างสิ้นหวัง เฟงเก้กรุ๊ปและยินเตามีเดียอยู่ที่ไหน หยางเวนบินถามโดยเอามือไพโล่หลัง เนื่องจากเฟงเก้กรุ๊ปทำธุรกิจกับตระกูลโซโล่ซึ่งเป็นตระกูลเครื่องประดับอันดับหนึ่งของยุโรปเราจึงไม่สามารถทำลายพวกเขาได้แต่ก็ไม่เสียเปล่าลองซิงเช่นมองไปที่กองตีอานลองพร้อมกับเยาะเย้ย กองตีอานลองพยักหน้าด้วยความพึงพอใจและเปิดสมุดบันทึกที่เขาเตรียมไว้ทันที นายน้อยหยางแม้ว่ากลุ่มเฟงเก้และครอบครัวเดี่ยวจะสวมกางเกงแต่เครื่องประดับส่วนใหญ่ของพวกเขาถูกหลอดจิวยึดไปตอนนี้มันเป็นอันตรายที่สุด ในเวลานั้นการแตกหักของห่วงโซ่ทุนเป็นข้อสรุปมาก่อนแล้วเมื่อได้ยินเช่นนี้ทุกคนปรบมืออย่างตื่นเต้นและพยักหน้าแม้ว่า Jiang Feng จะมีพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง แม้ว่าประธานของเฟงเก้กรุ๊ปจะไม่ใช่ Jiang Feng แต่เฟงเก้กรุ๊ปถือได้ว่าเป็นไพ่หลุมที่ใหญ่ที่สุดของ Jiang Feng ตอนนี้ไพ่หลุมที่ใหญ่ที่สุดของ Jiang Feng นั้นตายไปแล้วครึ่งหนึ่ง ทุกคนต่างมีความสุขมากสำหรับยินเตามีเดียฮิฮิแม้ว่าพวกเขาจะเซ็นสัญญากับดาราชั้นนำหลายคนในวงการบันเทิงในราคาที่ต่ำมากแต่บริษัทสื่อของพวกเขาก็คิดไม่ถึงว่าจะทำหนังละครทีวีหรือโฆษณากงเทียนหลงกล่าวต่อโอ้ทำไม หยางเวนบินเริ่มสนใจเมื่อเขาได้ยินคำพูดนั้นเพราะฉันได้เตือนทุกบริษัทและผู้ผลิตในแวดวงบันเทิงแล้วว่าใครก็ตามที่ร่วมมือกับยินเตามีเดียจะถือว่าเผชิญหน้ากับเมืองหลวงของจักรวรรดิหยางแฟมิลี่และซูฮูโอแฟมิลี่กองตีอันลองหัวเราะ ตกลงฉันแค่ต้องการคนอย่างคุณที่สามารถทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ได้หยางเวนบินพยักหน้าด้วยความพึงพอใจ นายน้อยหยางยกย่องคุณเพราะคุณและฉันมีเป้าหมายเดียวกันเป็นศัตรูร่วมกันและเราทั้งคู่ต้องการกลืนกินเนื้อและดื่มเลือดของพวกเขา กงเทียนหลงหัวเราะแน่นอนหยางเวนบินรู้สึกตื่นเต้นเมื่อได้ยินสิ่งนี้ช่างเป็นอะไรที่วิเศษมากที่ได้เห็น Jiang Feng ตายด้วยตาของเขาเอง รายงานผู้ส่งสารของฮาวจิวจากจังหวัดทางเหนือมาถึงแล้ว ในขณะนี้มีรายงานมาจากด้านนอกประตูและทุกคนมองออกไปที่ประตูอย่างพร้อมเพรียงกันเพียงเพื่อที่จะเห็นผู้ส่งสารของฮาวจิวก้าวเข้ามา